ค่ะแม่แม่ FC แฟนคลับว้าวว้าวว้าวนะคะ สุดยอดมากเลย ขอบคุณแม่อังมากๆเลยนะคะ แม่อังนะคะบอกว่า เพิ่งลงไป 4 ชั่วโมงที่แล้ว 6 ล้านวิวแล้วจ้า ต้องยกเครดิตนี้ให้กับแม่แม่ทีมงานนักปั่นขอบคุณทุกการรับฟังขอบคุณครอบครัวใหญ่ของไรอัน กาดบัณฑิตนะคะ ว้าวนะคะ ฉันรักเพลงลูกทุ่งไรอันกาดบัณฑิต 6 ล้านวิวแล้วจ้า ว้าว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 ยินดีมากๆกับแม่อัง ยินดีกับพี่ๆน้องๆลูกชายแห่งชาติของเราทุกความพยายามคือความสำเร็จค่ะ ว้าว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  ยินดีกับลูกชายคนเก่งของแม่อังด้วยนะคะ ขอบคุณที่รักเด็กแว่นคนนี้นะคะ <laughs> เด็กแว่นแม่อังก็เก่งแล้วก็น่ารักค่ะแม่อัง แม่อังนะคะ ยินดีกับแม่อังนี่เป็นโพสต์ของแม่อังนะคะเนาะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะแม่อังสุดยอดไปเลยนะคะ ความรักของแม่ แม่แม่ทิพย์ไม่มีจืดจาง รักและความเสมอต้นเสมอปลายในทุกเรื่องของเด็กแว่น และรักในความยึดมั่นในคำสัญญาจะเป็นไรอันคนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แม่แม่ยินดีกับลูก โดยที่เพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งได้6 ล้านวิวแล้ว และแม่แม่จะปั่นนักปั่นทุกคนยินดีปั่นเพลง และโหวตไปพร้อมสนับสนุนทำให้ลูกแว่นของแม่แม่เสมอ ลูกสู้ๆแม่แม่ FC พร้อม สู้ๆตลอดครับ เพราะคำว่ารักคำเดียวสั้นๆ แต่ความหมายมันมากมายเกินคำบรรยายจริงๆ โอ้ยซึ้งมากๆเลยนะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับ ด้วยความรักผูกพันนักปั่นนักโหวตหน้าที่ของทุกคนในบ้านใหญ่ของไรอันนะคะ เราจะจับมือ <laughs> นั่งเครื่องจากอุบลเพื่อคอนเสิร์ตไปรับความสนุกสนาน ถึงอุบลก็ทำหน้าที่นักปั่นต่อวันนั้นแม่พรทิพย์บอกนะคะ <laughs> คุณอำพรบอกว่าถูกต้องแล้วแม่ทำแบบเต็มใจ เพราะรัก ไม่มีบังคับใจจ้า สุดยอดคนแก่วะนะนะคะ เด็กแว่นคนนี้เป็นทั้งคุณหมอนะคะ คุณหมอ คุณหมอที่ให้คนแก่ได้มีความสุขและไร้โรคไร้ภัยนะคะ เด็กแว่นของคุณแม่อังนะคะ คุณพ่อต่ายนะคะโอ้ยนะคะ ต่อไปเพื่อเด็กแว่นคนเก่งวันนั้นปั่นต่อไปปั่นปั่นปั่นนะคะ นักปั่นเพราะรักคำเดียวนะคะ รักคำเดียวสั้นๆสุดยอดมากๆค่ะนะคะ ด้วยรักจากใจไร้เงื่อนไข รักอย่างเชื่อใจขอให้สมาชิกในครอบครัวใหญ่ไรอันค่ะนะคะ เพราะรักแบบไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแม้ใดๆความรักนะเด็กแว่น <laughs> แม่อัง เด็กแว่นแม่อังเป็นทั้งคุณหมอ เป็นทุกอย่างของแม่ๆนะคะ เป็นขวัญใจแม่ๆคนแก่เขาเรียกไม่ว่าคนแก่นะแม่อังสวสวนะคะ <laughs> ได้มีความสุขคุณวิไลบอกเยี่ยมเลย คุณสาวเปรมดาชาบอกว่าไปต่อเพื่อลูกชายแห่งชาตินะคะ รักคำเดียวและแม่แม่สุดยอดค่ะ รักเขาถึงมีแรงปั่นแม่ทีมปั่น สู้ต่อไปจ้าแม่ทีมปั่น <laughs> สู้ๆค่ะเพราะรักคำเดียวจะไม่อังนะจ๊ะคุณเบนบอกว่าคุณเบนสระแก้ว101บอกว่ารักมากที่สุดค่ะแม่อังที่แม่ทีมปั่นทำเพราะรักนะคะ เห็นไหมคะทำเพราะรัก เขาที่สุดและจะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยจนจะเป็นลมใต้ปีกให้ลูกตลอดไป รักลูกชายครอบครัวของลูกชายทุกคนนะคะอุ้ยฟังแล้วปลื้มนะคะ อ่านไปตื้นตันใจกับแม่แม่ FC แฟนคลับเนาะยินดีฟังเพลงทุกวันนะคะ ยินดีกับเพลง ยินดีกับเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งดีใจกับทะลุ6 ล้านมุ่งมั่น สู่ล้านต่อไปไรอันกาดบัณฑิตนะคะ พลังรักคุณเพชร บอกว่าพลังรักจากคนฟังจริงๆใช่จ้ะเพราะรักคำเดียว ฟังทุกวันไม่ได้นอนไม่อะไรนะไม่ได้ฟังนอนไม่หลับแม่แม่บอกนะคะ ลูกไรอันเห็นไหมเพราะผมน่ารักเห็นไหม มาวันแรกนะคะ แค่อยากจะใช้หนี้ช่วยแม่นะคะ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาถึงป่านนี้ทุกคนเนาะแปลกมากเลยขอบคุณนะคะ Workpoint ขอบคุณไม่หมดหนี้ขอบคุณทุกเส้นทางขอบคุณทุกรายการที่พาลูกชายก้าวข้ามเหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนกับฝันที่เป็นจริงเนาะจากเด็กน้อยคุณพ่อได้ยินร้องเพลงว่าเสียงดีให้ร้องเพลงนะทีแรกไม่ก็คือชอบร้องเพลงอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่น่ารักสมัยแรกของลูกชายนะคะอุ้ยนะคะนี่แหละเขาเรียกว่าคนเก่งนะคะ ทุกคนก็มีความฝันและความมุ่งมั่นเดินสู่เป้าหมายได้เช่นกันนะคะ ขอให้ลูกชายของแม่อังแล้วก็ลูกชายของแม่แม่จงมีแต่ความสุขรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้นี่อุ้ยนะคะ คนเรานะ เขาเรียกว่ามีความสุขในทุกๆวันนะ รวยๆปังๆด้วยนะคะแม่ๆอย่าลืมทุกเพลงของลูกชาย แม่อยู่แต่หน้าจอยังทำหน้าที่อยู่ต่อนะครับนะคะ ใช่คุณระยาบอกแอดย่าก็อยู่หน้าจอนะคะ ขอเป็นกำลังใจหน้าจอสักวันนะคะ คงได้เจอกันเนาะเขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์นะคะ รักที่สุดเลยค่ะ คุณหนูนาเสนาบอกว่าทีมปั่นทุกคน ขอบคุณไม่หมดหนี้ขอบคุณเวิร์กพอยต์ขอบคุณทุกรายการที่ลูกย่างเข้ามานะคะ สร้างคนดีนะเข้าสู่สังคม ความรักของแม่แม่คุณเจวีบอกว่าคุณสิวิวันไม่มีจืดจาง คุณรักเสมอต้นเสมอปลายรัก ทุกๆเรื่องของเด็กแว่นและรักในความยึดมั่นคำสัญญาจะเป็นไรอันคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง แม่แม่ทิพย์ยินดีกับลูกที่เพลงฉันรักเพลงลูกทุ่ง6ล้านวิว แม่แม่นักปั่นยินดี ปั่นและโหวตพร้อมกันสนับสนุนอย่างให้ลูกแว่นแม่แม่ได้เสมอลูกสู้ๆแม่แม่ FC พร้อมสู้นะคะผมนะคะดีใจกับลูกชายนะคะ ดีใจกับแม่อัง ดีใจกับพ่อตาย ดีใจกับครอบครัวกาดบัณฑิตนะคะ ดีใจมากๆเลย เยี่ยมมากเลยแม่อัง อีกนะคะ แม่อังบอกว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวมาอีกโพสต์ของแม่อังนะคะ โตคนละแบบถูกเลี้ยงดูมาเหมือนกันอย่างอย่าคิดว่าคนอื่นจะต้องคิดเหมือนเรา ชอบเหมือนเรา และเป็นเหมือนเราอย่าตัดสินใครเพียง เพราะเขาไม่ใช่แบบที่เราชอบ ทุกคนมีความสุขกับเรื่องราวของคนละแบบ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันถูกต้องค่ะแม่อัง นี่คือเรื่องจริงนะคะ แอดย่าก็เลี้ยงลูกแบบ แล้วแต่เขาอย่างเงี้ยค่ะ ทางเขาเลือกเองได้นะคะเนาะใช่ค่ะแม่อังถูกต้อง เก่งมากเลยลูกชายของแม่แม่อังบอกนะคะ คลิปนี้แอดย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แสดงความยินดีกับ 6 ล้านวิวค่ะยกเครดิตให้แม่แม่รักไม่มีเงื่อนไขสวัสดี